สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือ 2 คัดเกรด คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับ Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.2 Sport Premium ปี 2022 เลขไมล์อยู่ประมาณ 54,000 โล ถือว่าเป็นตัวท็อปของ Yaris Hatchback 5 ประตู ออกห้างป้ายแดงคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 680,000 น่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ 680,000 กว่าเลยนะ เดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคัน ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ พี่ๆค่ะ ดูจากด้านหน้าค่ะนะคะ ที่โลโก้นะ นี่โลโก้เขาจะเป็นแบบนี้ นี่นะ มีเรซินติดอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector แบบ LED ไฟตัดหมอกนะคะ ทะเบียน 8544 พี่ขาน่าจะได้ทะเบียนนี้ไปเลยแหละ คันนี้นะคะ เก็บงานแล้วนะคะ ก็ก่อนปล่อยนะคะ เราจะเก็บงานทำความสะอาดให้อีกทีนึง ใครสนใจรถแฮชแบ็ก5ประตูสีเทาดำและได้เป็นตัวท็อป คันนี้นะคะ เหลือเพียงแค่จากออกห้างป้ายแดงเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ 680,000 กว่า ตอนนี้เหลือ 459,000 ค่ะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณผ่อนเริ่มต้นอยู่ 7,900 ตีไป 8,000 ละกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจตัวท็อปแบบนี้นะคะ ทักมาได้เลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ LED เนี่ยค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ตัวท็อปเขาจะต้องให้ในเรื่องของความปลอดภัย หรือว่าตัวพิเศษเพิ่มเข้ามาอยู่แล้วนะ ฝากระโปรงด้านหน้านะ สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม กระจกมองข้างค่ะพี่ขาตัวสปอร์ตจะได้เป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมเนาะ ก็จะได้เป็นกระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ มาดูในส่วนของแม็กกันบ้างค่ะพี่ขาให้ดูด้านข้าง นี่ให้ดูด้านข้าง สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มเนาะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กสี two-tone แม็กสีรูค่ะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกคันนี้นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 185/6 60 R15 แม็กขอบ 15 นิ้ว ที่เปิดด้านนอกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ นี่ เสารับสัญญาณด้านบนเป็นแบบ shark fin นะคะ กระจกด้านข้างได้เป็นตาโตโยต้านะคะ กระจกด้านหน้าก็ได้ตาโตโยต้าเช่นเดียวกัน กระจกเดิมค่ะ มาดูภายในรถสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ แผงประตูได้เป็นสีดำ เดินตะเข็บตรงนี้นะคะ สีน้ำเงินตรงนี้ก็เป็นแบบบุหนังนะคะ ที่เปิดด้านในค่ะ ได้เป็นสีเทาดำนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ ให้ดูตัวน็อตต่างๆ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ได้เป็นสีดำ ได้หน้าจอทัชสกรีน พร้อมกล้องมองหลังขณะถอยจอด พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายและก็ด้านขวา ตรงนี้นะคะ ก็เป็นกระจกมองหลังนะคะ แบบออโต้ด้วย มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถ มีกล้องจับวัตถุด้านหน้า ในเรื่องของความปลอดภัย มีการเตือนก่อนการชน การเตือนการออกนอกเลนด้วยนะคะ นี่ให้ดู ก็คือจะเพิ่มขึ้นมาจากตัวธรรมดานะคะถุงลมนิรภัย7ใบค่ะเบาะทรงสปอร์ตตัวนี้นะคะในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ23กิโลลิตรอยู่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็บรรจุน้ำมันน่าจะอยู่ประมาณ40กว่าลิตรนะคะในการถังน้ำมันนะคะนี่ให้ดู รู้สึกว่าคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ92หรือเปล่าแรงม้านะคะอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะน้ำหนึ่งอยากให้ดูโครงสร้างตัวรถพี่ค่ะรถทุกคันที่เราคัดเกรดมาไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมนะคะการันตีสภาพเดิมเลยอ่ะนี่ให้เขาซูมสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ ฝั่งด้านนี้อาจจะย้อนแสงเนาะนะด้านหลังค่ะนะคะก็ได้เป็นตัวสปอยเลอร์นี่เสารับสัญญาณเป็นแบบครีบฉลามนะคะส่วนด้านท้ายพี่ขา ไฟด้านท้าย Toyota Yaris นี่นะได้ชุดแต่งนะคะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังกล้องมองหลังขณะถอยจอดนี่ด้านข้าง สนใจคันนี้ 0961984963 จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,900 ตีไป 8,000 ละกันนะคะสนใจก็เข้ามาดูตัวรถเข้ามาทดลองขับกันก่อนได้เรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะรับประกันในส่วนของตัวรถนี่ค่ะ คือ ด้านในนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่นะคะไม่มีนะคะจะเป็นอุปกรณ์แม่แรงฉุกเฉินเดี๋ยวเราใส่ไปให้นะคะ ให้ดูแบบว่าตัวรถต่างๆนะคะเนี่ย พวกตัวน็อต เนี่ยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย 0961984963 ค่ะ นี่นะคะ ด้านข้าง เบาะนะคะก็ได้เป็นเบาะหนังนอกกระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีฝั่งผู้โดยสารนะคะตอนหน้านะนี่ค่ะ เบาะตรงนี้เขาจะพับได้นะพี่ขาเบาะตรงนี้เขาพับได้พับมาเขาเรียกว่าอะไร40 60นะคะเบาะตรงนี้ด้านข้างนี้พับได้นี่เขาจะกดตรงนี้นะคะแล้วก็พับลงมา เนี่ยค่ะ เบาะพับได้คือรถแฮชแบ็ก5ประตูหรือว่ามันจะเป็นรถอเนกประสงค์จะเหมาะกับแบบถ้าพูดถึงนั่งสบายไหมก็นั่งสบายแหละนะแต่ถ้าเทียบกับรถเก๋งซีดานหนูคิดว่าตัวนี้คืออาจจะนั่งสบายกว่าในส่วนของด้านหลังส่วนตรงนี้เขาจะสามารถพับเบาะได้นะคะก็คือห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารเนี่ยเขาสามารถทะลุกันได้แต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งซีดาน4ประตูเขาจะมีกั้นเนาะจะมีกั้นเพื่อเปิดแค่ด้านหลังด้านเดียวนะคะแต่รุ่นใหม่ๆพวกรถเก๋งซีดาน4ประตูถ้าเป็นยาริสตัวใหม่ๆบางรุ่นก็พับเบาะได้นะพับเบาะได้อ่ะมาดูภายในตรงนี้สักนิดนึงค่ะคันนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวานะคะก็มีเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่ค่ะมีการเตือนการออกนอกเลนนะคะการลื่นไถลการเตือนก่อนการชน Engine Start Stop นะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า ให้ด้วยที่เปิดด้านในนี่ค่ะ ก็เป็นสีเทานะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะกระจกมองหลังเป็นแบบออโต้นะคะ มีตัวบันทึกภาพหน้ารถนะคะ ไฟนะคะ อ่านแผนที่ด้านหน้าไฟตรงกลางนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะนี่ นะเกียร์ออโต้นะเป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย7ใบสนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะพี่ๆคะกระจกเดิมรอบคันด้วยเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างใครสนใจนะคะทักมาคันนี้นะคะเท่าที่ดูมันก็อาจจะมีแบบนิดนึงอ่ะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยคือบางจุด น้ำหนึ่งบอกก่อนบางจุดบางอย่างที่แบบเราไม่ได้เก็บคือเราก็ต้องถามถ้าสมมติลูกค้าที่สนใจนะเราก็จะต้องถามก่อนถ้าเก็บเราเก็บให้ได้ค่ะพี่คะแต่บางคนเขาแบบมันนิดหน่อยแต่อยากได้สีเดิมของตัวรถเราก็ไม่เก็บให้นะคะก็เราก็จะถามลูกค้าค่ะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยมันนิดนึงแต่อยากให้เก็บเราก็เก็บงานให้ค่ะพี่คะ มาดูห้องเครื่องกันนะคะมาเริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเดี๋ยวตรงนี้เราต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่งสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังค่ะเดิมแท้จากโรงงานมาเลยนะคะให้ดูตัวน็อตต่างๆนะคะ ตัวน็อตนะคะ ด้านในเดี๋ยวด้านข้างตรงนี้อาจจะมีขี้ฝุ่นเพราะว่าเราอาจจะอยู่ตรงถนนเนาะนะคะเดี๋ยวเราเก็บงานตรงนี้ให้นะคะล้างทำความสะอาดห้องเครื่องภายในอีกทีหนึ่งด้วยนะคะไฟด้านหน้านะคะก็เป็นไฟเดิมจากโรงงานอยู่นะคะก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ นี่ค่ะ คานด้านหน้านะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็น น้ำมันเครื่องเนาะแล้วก็ เช็คสภาพในส่วนของของเหลวให้ด้วยเปลี่ยนแบตเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ เบ้าโช้คนะคะ นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963 ค่ะนี่ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็คงสภาพเดิมสวยค่ะคันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะเป็นตัว Hatchback 5 ประตูปี 2022 เลขไมล์นะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะไมล์ 50,000 โลนะคะไมล์ 50,000 โลห้องเครื่องแห้งๆไม่มีของเหลวกระเด็นกระดอนหรือว่าเยิ้มนะคะไหลเยิ้มนะไม่มีแน่นอนเรารับประกันตัวรถพี่ขาเข้ามาทดลองขับนะคะหรือว่า เข้ามาจัดในส่วนของไฟแนนซ์ดูกันก่อนได้คันนี้จะผ่อนอยู่ถ้าตีไปผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ขอรายรับอยู่ประมาณ 18,000 ขึ้นละกันพี่ขาขอรายรับอยู่ 18,000 รายได้ต้องเป็น2เท่าของค่างวดนะคะก็คือถ้ารถผ่อนอยู่ 8,000 8 86 ก็คือต้อง 16,000 แต่ว่าถ้ารับรายได้ 16,000 ก็จะตึงไป ขอรับรายได้ 17,000 18,000 ละกันนะคะ คนเดียวจบ พี่ขาคือตัวนี้ยังสามารถจัดยอดเต็มได้ มีบัตรประชาชนใบเดียวก็ยังสามารถจัดได้ดึงวงเงินมาได้ ถ้าใครสนใจก็ปรึกษาน้ำหนึ่งได้ฟรีค่ะ 0961984963 ค่ะนะคะเอาล่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะ จะเจอกันใหม่ได้ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอยู่เหนืออีสานใต้เรามีบริการวิ่งจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยสนใจก็ทักเข้ามาค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนพี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ